เรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับ คำถามที่จากลูกค้านะก่อนที่จะเคลือบแก้วนะหลายๆคนถามมาเยอะจริงๆนะครับกับเคลือบแก้วสีขาวแตกต่างไหมนะครับ จะบอกว่าการเคลือบแก้วนะครับไม่ได้เป็นเพียงแต่ความเงางามอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะจะในส่วนของการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญนะฮะในสมัยนี้นะครับ น้ำยาเคลือบแก้วนะครับมีโมเลกุลที่ค่อนข้างเล็กหรือหลังจากที่เขาติดตั้งบนตัวรถแล้วเนี่ยโครงสร้างโมเลกุลมันจะกลายเป็นเซรามิกหลายๆที่ที่บอกกันว่าเป็นเซรามิกเคลือบแก้วเซรามิกเคลือบเซรามิกอะไรเงี้ยของผมคือเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกนะครับก็หนึ่งเลยหลังจากที่เขาเซตตัวแล้วนะครับจะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะฮะในระดับโมเลกุลสีของท่านจะมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าน้ำยาของเราไปอยู่ในตัวรถของท่านแล้วจะไม่มีวันแตกร้าวนะครับบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เหมือนกับฟิล์มหน้าจอกระจกมันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะฮะเป็นระดับไมครอนไม่ระดับมิลนะครับระดับไมครอนเนี่ยแล้วก็มีซึมเข้าไปในตัวรถอีกนะฮะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้สีมีมีอัตราในการแข็งขึ้นแข็งขึ้นได้ยังไงทั้งที่มันก็แข็งอยู่แล้วไม่แข็งนะคือถ้าสีออกมาใหม่ๆอ่ะจากโรงงานเนี่ยเวลาโดนริ้วโดนรอยโดนขูดโดนขีดนิดนึงอ่ะมันก็เป็นรอยแล้วแต่หลังจากการเคลือบแก้วหนึ่งเรื่องของความความที่มันลื่นขึ้นมันก็เกิดรอยได้ยากขึ้นระดับหนึ่งสองนะฮะความแข็งแรงของมันนะฮะเกิดจากการที่น้ำยาเข้าไปเซตตัวแล้วเกิดการแห้งแห้งเสร็จมันคือมันตึงผิวไงนะครับตึงผิวแล้วมันถึงแข็งขึ้นนะครับมันคือปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งคือถ้ามันตึงผิวทั้งคันรอบคันเหมือนกับผิวเราเราตึงๆอ่ะเราก็จะเกิดรอยได้ยากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ได้ผิวแห้งเหมือนกับรถนะไม่เหมือนไม่ไม่ได้ผิวแห้งเหมือนคนนะถ้าผิวแห้งเหมือนคนนะก็คือ คนผิวแห้งมันจะเกิดรอยง่ายใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ มันเกิดความตึงผิวที่ตัวรถทำให้เกิดอ่าหนึ่งเรื่องของปฏิกิริยา hydrophobic ก่อนหลายๆคนบอกว่าน้ำไม่เกาะ น้ำกลมนี่คือปฏิกิริยา hydrophobic เกิดจากปฏิกิริยาการตึงผิวของพื้นผิว surface นั้นๆนะครับอันนี้มันเกิดแน่นอนสองนะครับ การแข็งตัวของตัวสีนะฮะสีแข็งขึ้นนะครับจากการตึงผิวจากการที่มันแห้งแล้วมันแข็งมันจะหดตัวลงเล็กน้อยเพราะนั้นการเคลือบแก้วรถสีขาวเลยมีความเงาที่มากกว่าเดิมยังไงก็เงากว่าที่ผมบอกได้เลยนะครับตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนการเคลือบแล้วนะครับสำหรับคันนี้รถเอ่อ Mercedes-Benz C Coupe นะครับ C สองร้อย ตัวปีใหม่ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับลูกค้าเพิ่งออกมาแล้วก็เข้ามาเคลือบเลยรู้ได้ไงเพราะลูกค้าเพิ่งออกมาแล้วเข้ามาเคลือบเลยรู้ฮะจากการล้างการเช็ดเราจะดูจากตัวรถเลยว่าเออเนี่ยใช้เละเช็ดน้อยล้างน้อยนี่เพิ่งออกมาได้ไม่นานแต่ว่ามีสะเก็ดมีละอองเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราเป็นกระบวนการในการล้างอยู่แล้วนะครับขั้นตอนของร้านขั้นตอนของการทำที่ร้านผมมีอยู่สามขั้นตอนนะครับหนึ่งล้างให้สะอาดสองขัดให้เงา สามเคลือบให้มันมีแค่สามขั้นตอนครับง่ายๆนะครับแต่ละแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็มีรายละเอียดของมัน ทุกคันไม่จำเป็นต้องทำ ห้าสิบแปดขั้นตอนยี่สิบแปดขั้นตอนอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพของรถว่ามาแบบไหน บางคันต้องลูบดินน้ำมันบางคันไม่ต้องลูบดินน้ำมันบางคันต้องเอาละอองสีออกบางบางคันไม่ต้องเอาละอองสีออกบางคันขัดหนึ่งขัดสองขัดสามบางคันขัดแค่สามอย่างเดียวก็ได้ ขึ้นอยู่กับหน้างานอันนี้บอกได้เลยว่าผมมีสามขั้นตอนใหญ่เข้าใจง่ายๆไม่ต้องเข้าใจเยอะนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนเขาไม่รู้หรอกว่าทำอะไรไปบ้างแต่ผมจะบอกไว้เลยว่าหนึ่งล้างให้สะอาดสองขัดให้เงาสามเคลือบให้มันโอเคพาไปดู การทำงานเล็กน้อยนะครับหลายๆคนนะไม่ได้ดู การเคลือบของเราเลยช่วงนี้นะว่าน้ำยาของเรามันซึมเข้าไปในตัวรถยังไงหรือว่าเซตตัวยังไงเดี๋ยวผมจะอ่า โชว์ให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับน้ำยา เอ่อเมกาเซรามิกตัวนี้เป็นตัว เอ็น วัน ตัว เอ็น วัน ตัวนี้นะครับจะมีความแข็งในระดับ เก้า เอช อย่างที่เห็นที่ขวดนะครับ เก้า เอช นะครับ Anti Stress ก็คือป้องกันรอยขีดข่วนนะฮะ Strong Ceramic คือ Bonding ก็คือตัวตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เป็นสารที่เอ่อคือมันเป็นโครงสร้าง นะครับโครงสร้างนี้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะฮะอ่าแล้วก็ทำความสะอาดง่าย Strong Chemical Resistant นะครับมีความ อ่าเงาสูงนะฮะแล้วก็ไล่นานได้ดีนะครับ ตัวขวดตัวน้ำยาเนี่ยครับที่ตัวเอกสารนะครับเขาจะรับประกันกันที่เจ็ดปีแต่ผมบอกไว้เลยว่าประมาณ สามถึงห้า ปีอันนี้ผมขอลดจำนวนของปีที่ทางเขาเคลมไว้เพราะว่าหนึ่งนะฮะเราใช้งานจริงมาเพียงห้าปีเท่านั้นผมจะยืนยันตามความเป็นจริงจริงๆเท่านั้นนะเพราะว่าผมใช้มาห้าปีผมยังไม่ผมยังเอาน้ำยายี่ห้อนี้มาใช้ไม่ถึงเจ็ดปีนะครับผมยังไม่กล้าบอกนะครับแต่ทางเขาเขาใช้มานานกว่าเรา แต่เราจะยืนยันตามที่เราใช้ก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจของตัวผมเลยไม่งั้นผมก็จะไปบอกคนอื่นไม่ได้นะครับสำหรับสีขาวที่บอกนะครับที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะถ้าปกติจะทำงานแนะนำให้ปิดไฟสีขาวนะครับจะได้เห็นนะฮะ ถึงนะครับ น้ำยาตอนเคลือบด้วยมันจะเห็นชัดเจนมากๆนะครับมันจะเห็นชัดเจนมากๆสีขาวต้องทำในห้องมืดสีสีมืดต้องทำห้องสว่างนะครับก็จะเช็ดและจะเห็นการเช็ดอะไรค่อนข้างชัดเจนมากนะครับยิ่งยิ่งมืดยิ่งดีนะครับสำหรับสีขาวยังไงก็มองเห็นเพราะรถมันเป็นสีขาวแล้วมันจะมันแล้วมันจะมองเห็นด้วยว่าตรงไหนยังยังเช็ดน้ำยาไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริคนะครับเทคนิคการทำงานนะครับในแต่ละคันที่ไม่เหมือนกันสังเกตนะครับแล้วก็นี่ครับตามเช็ดอยู่สามคนครับ recheck แล้ว recheck อีกแล้วผมก็จะมี recheck ข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับโอเควันนี้นะครับ เปิดไฟนี่ก่อนดีกว่าอันนี้สปอตไลท์ดวงหนึ่งดีกว่า เออสปอตไลท์สักดวงสักชุดหนึ่งนะครับอ่ามันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นอีกการเปิดแสงรอบๆคันก็ดีนะครับสำหรับคันนี้นะฮะกำหนดส่งพรุ่งนี้นะครับลูกค้าไม่รีบเลยนะครับก็มาตั้งแต่เมื่อวานแหละเมื่อวานก็เริ่มเตรียมผิวกันระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูงานตอนเช้าเล็กน้อยนะครับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กพาไปดูภายในเล็กน้อยนะครับสำหรับรถ C Coupe รุ่นนี้เป็นตัวไหนเนาะอ๋อเบาะสีแดงเริ่มไม่ค่อยเห็นเว้ย ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่ครับสำหรับเบาะสีแดงนะครับคันนี้ก็จะเคลือบเบาะให้ด้วยนะเคลือบเบาะเนี่ยดียังไงนะครับทำให้ความทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับเบาะพวกนี้นะครับเราไม่ได้เคลือบให้มันเงามันนะทำความเคลือบให้มันทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวนี้รูปทรงภายในนี่ใช้งานง่ายหมดละเราเห็นบ่อยตัวนี้ก็สวยงามพอสมควรหน้าจอนะครับยาวขึ้นนะครับ เป็น ประมาณเก้านิ้วนะครับ ข้างหลังดูนิดนึง เป็นปกตินะเวลาเปิดมันก็จะ เลื่อนเองอัตโนมัติอย่างนี้ นะครับเครื่องเสียงมากับตัวรถนะครับ ขอกลับดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันไปดันตัว ไอ้พรม ข้างล่างซะนะครับเครื่องเสียงของ Mercedes-Benz นะตัวนี้นะครับสำหรับคันนี้น่าจะเป็นตัวออปชั่นค่อนข้างเต็มนะมีซันรูฟด้วยนะครับ เบาะสีแดงไม่ค่อยเห็นนะดีจังสวยๆนะครับโอเคนะครับโอเค เดี๋ยวเราขอทำงานต่อกันก่อนนะฮะวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับกับทีมงานอัน คุณภาพ ขอลาท่านผู้ชมทำงานต่อกัน เลยดีกว่าวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ